มีจุดสังเกตลูกค้าไหมคะว่าดีลนี้ปิดได้แน่นอน
จากประสบการณ์เกือบ 20 ปีนะ แต่ละเคสลูกค้าเนี่ยสัญญาณมันไม่เหมือนกันเลยนะ เราต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็การสังเกตค่ะ แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะ ก็คือเวลาที่เราดูแลลูกค้าแล้วนำเสนอlist หรือว่าบ้านคอนโดอะไรต่างๆพอเราคุยกับลูกค้าเนี่ยค่ะจะมีบางจุดที่ลูกค้าถามข้อมูลละเอียดมาก ถามข้อมูลลึกเลยก็นั่นหมายความว่าเขาอะเริ่มสนใจแล้วเพราะถ้าคนไม่สนใจก็จะไม่ถามข้อมูลที่ละเอียดมากใช่ไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มถามเรื่องของ payment term การจ่ายเงินหรืออะไรต่างๆ ไว้ด้วยเนี่ยให้คิดไว้เลยว่าแน่นอนละเราเริ่มจะปิดดีลได้แล้วนะ แต่อย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเรียกว่า trick ละกันหรือว่าเป็น tips นะคะที่เราจะดูอีกเรื่องหนึ่งคือบางครั้งอะลูกค้าเขาสนใจนะเขาก็ถาม payment term นะแต่เหมือนบางทีเขาเงียบๆไปอะให้เราเดาเลยว่าเอ๊ะหรืออาจจะติดปัญหาเรื่องราคาหรือเปล่า เราแจ้งเขาไปเลยค่ะว่าถ้า you อยากจะ make offer หรือ negotiate อะไรบอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกเจ้าของให้แบบเนี้ยค่ะ เหมือนเปิดทางเขาสักหน่อย เพื่อเขาอาจจะได้กล้าที่จะต่อรองราคา แล้วก็มันจะทำให้เราอะค่ะปิดดีลได้ง่ายเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าเป็นสัญญาณนะที่เราจะสังเกตได้จากลูกค้าค่ะ